กรณีที่ท้องถิ่นไม่ได้ส่งใบแจ้งการประเมินภาษีให้กับเราเนี่ย หมายความว่าอย่างไร เราจะต้องไปติดตามหรือจะต้องไปชำระภาษีหรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยในประเด็นของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ซึ่งหลายคนสงสัยว่าการที่จะเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในปี 2566 นี้เนี่ยเราจะต้องเมื่อถึงกำหนดเวลาชำระภาษีเนี่ยเราจะเดินเข้าไปชำระภาษีเลยหรือไม่ ในกรณีของการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือกรุงเทพมหานคร หรือเมืองพัทยาเนี่ยนะครับ เขาจะมีการแจ้งนะครับ มีการแจ้งการประเมินภาษีเนี่ยให้กับผู้เสียภาษีทราบ แล้วจึงไปชำระภาษีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่ผู้เสียภาษีนะครับ หรือคุณผู้ชมเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับการยกเว้นมูลค่าฐานภาษี แล้วก็ไม่มีค่าภาษีที่เราจะต้องเสียเนี่ยท้องถิ่นเขาก็จะไม่ส่งหนังสือแจ้งการประเมินภาษีให้กับผู้เสียภาษีรายนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรารออย่างเดียวนะครับ ในเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็คือว่าในปี 2566 เนี่ยถ้าเขาไม่ได้ส่งใบแจ้งการประเมินภาษีมา ก็แสดงว่าเราไม่ได้เป็นผู้ที่ต้องเสียภาษีในปีนั้นนะครับ แต่ถ้ามีหนังสือแจ้งการประเมินภาษีมาเนี่ยก็แสดงว่าเราเป็นผู้ที่จะต้องเสียภาษี แต่ว่าเราก็ต้องตรวจสอบนะครับว่าการแจ้งประเมินภาษีเนี่ยเขาถูกต้องหรือไม่นะครับ ถ้าเขาแจ้งการประเมินภาษีผิดนะครับ สูงเกินไป ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปแจ้งในการแก้ไขข้อมูลกับท้องถิ่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาส่งใบแจ้งการประเมินภาษีจึงจะไปชำระภาษี ถ้าเขาไม่ได้ส่งมาก็แสดงว่าเราไม่ต้องชำระภาษีนั่นเองนะครับ